สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านกลับมาพบกับการอ่านดวงตัวอย่างจากป้าเต้ค่ะ ท่านผู้นี้ป้าเต้จั่วหัวขึ้นมาว่าเป็นดวงผู้สูงวัยเป็นเพศชาย เกิดวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เวลาที่เกิดประมาณ ห้าทุ่มกว่าๆนะคะ ตรงกับวันแรม สิบสี่ ค่ำเดือนแปด ตอนนี้ท่านอายุย่างอยู่ที่ แปดสิบ ปี โอ้โห เอ่อ อายุยืนมากเลยนะคะ เมื่อผูกดวงวางลัคนาออกมาแล้ว จะมีลัคนาคาบเกี่ยวระหว่างราศีมีนกับราศีเมษนะคะ แต่ว่าเราถ้าอยู่ ยี่สิบสามโมง เอ่อ เวลา ห้าทุ่มตรงๆก็อยู่ที่มีน แต่ว่าป้าเต้ตัดสินใจมาใช้ เอ่อ ราศีเมษ เพราะว่าหนึ่งละป้าเต้ ได้ดูดวงให้ลูกชายท่านไปก่อนแล้วอะนะคะ แล้วก็มีความอนุมานเป็นไปได้สูงว่าลูกชายก็เป็นคนที่มีเกียรติยศมีเกียรติศักดิ์ แล้วก็ได้ทราบว่าท่านผู้นี้เป็นพ่อค้านะคะ เป็น เอ่อ ถือว่ามีอาชีพเกี่ยวกับทางการค้าการขายดังนั้น เมื่อถ้าเกิดว่าอยู่ในราศีมีนดาวอาทิตย์ดาวพุธจะไปตกที่อริ ซึ่งไม่ใช่ดวงพ่อค้าเลยนั่นเองนะคะ เอ่อเจ้าของดวงท่านไม่ได้มาดูเองนะคะ ลูกชายเป็นคนที่มีความห่วงใยรักคุณพ่อ ก็เลยเอาดวงมาให้ดูเน้นไปที่เรื่องของสุขภาพมากกว่า แต่ไหนๆเราก็ดูแล้วเราสามารถที่จะไปดูพื้นดวงชะตาว่าจะจริงหรือไม่จริง จริงแล้วป้าเต้ยังไม่ได้คุยนะคะ แต่ก็เราเอามาดูเพื่อเป็นดวงตัวอย่าง อยากจะให้เจ้าของดวงหรือลูกชายเจ้าของดวงมาเฉลยให้ด้วยนะคะ เมื่อผูกดวงวางลัคนาจะเป็นคนที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมษ ทำให้ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือน ดาวอังคารเป็นอุตสาหะตามทักษะ แล้วก็ยังเป็นเจ้าเรือนมรณะด้วยนะคะ ดังนั้นเมื่อตานุรักษ์เป็นดาวอังคาร ให้ดูที่ความขยันขันแข็ง ให้ดูที่ดาวอังคาร ดูความแอคทีฟให้ดูที่ดาวอังคาร ดูความกล้าใจกล้านะคะ ให้ดูที่ดาวอังคาร ดูเรื่องของเลือดลมดี อายุยืนก็ให้ไปดูที่ดาวอายุแล้วก็ดาวอังคารประกอบกันด้วยนะคะ ดังนั้นเมื่อดาวอังคารในราศีจักรได้ ไปอยู่ที่คำว่ามหาจักรนะคะ แต่ว่าอยู่ตรงอริ อรินี่แปลว่าอุปสรรคศัตรูนะคะ ดังนั้นก็แปลว่าท่านผ่านเกณฑ์ของคำว่าอุปสรรคศัตรูเรียกว่าชีวิตจะไม่ง่ายนักเมื่ออยู่วัยเด็กหรือวัยหนุ่มนะคะ ก็เรียกว่าช่วงต้นของชีวิตนี้จะเจออุปสรรคเจอปัญหาอยู่บ้างเหมือนกัน แต่ดาวอังคารได้ตำแหน่งมหาจักร มหาจักรเนี่ยต้องลงแรงลงมือทำงานไม่กลัวการมีอุปสรรค ก็เรียกว่าต้องบุกบั่นต้องฟันฝ่านะคะ ก็เรียกว่าทั้งฝ่าฝ่าฝ่าขวากหนามมาแล้วนั่นเอง เมื่อดาวอังคารในราศีจักรได้ตำแหน่งมหาจักร มหาจักรนี่ก็อย่างที่ป้าเตบอกนะ ต้องลุยมาก่อน ต้องเหนื่อยมาก่อนนะคะ ส่วนในนวางได้ตำแหน่งอุด อุดนี้ก็ถือว่าดีมากๆนั่นเอง ดังนั้นก็แปลว่า สู้แล้วชนะนะคะ เพราะว่าตำแหน่งอุดนี้ถือว่าใหญ่ ดังนั้น ก็จะมีส่วนบ้างที่ท่านอาจจะเลือดลมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ถือว่าร่างกายสุขภาพอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าแข็งแรงดี เพราะความ ที่ดาวอังคารในนวางได้ตำแหน่งอุดนั่นเอง เมื่อเป็นอุตสาหะ อุตสาหะก็แปลว่าการทำงานไปอยู่ที่อริอย่างนี้ก็แปลว่าการทำงานจะต้องเริ่มต้นมาจาก เขาเรียกว่าต้องเริ่มต้นมาจากการมีอุปสรรค จากการมีปัญหาก่อนตอนหลังถึงจะถึงจะได้ดีนะคะ เพราะว่าดาวอังคารได้ตำแหน่งอุดนั่นเอง พอเราไปดูเรื่องการการเงิน การเงินเมื่อมีดาวมฤตยูไปอยู่ที่เรือนการเงินอย่างนี้ เริ่มต้นการลงทุนนะก็ต้องถือว่าอาจจะไม่สมดั่งใจมีช่วงที่เรียกได้ว่าอาจจะขาดทุน เพราะว่ามฤตยูไปอยู่เรือนไหนจะจะหวั่นใจในเรือนนั้น มฤตยูไปอยู่ที่เรือนไหนจะมีความหงุดหงิดใจอยู่ในเรือนนั้น เมื่อไปอยู่ที่กระดุมพระของใครก็แล้วแต่ อันที่หนึ่งเราต้องอ่านก่อนว่าจะมีโอกาสมีมรดกเป็นทรัพย์สินเงินทองหรือให้ระมัดระวังการลงทุนไว้ช่วงหนึ่งของชีวิตเจ้าชะตาอาจจะประสบภาวะคำว่าขาดทุนทำให้เงินทุนที่ลงไปนั้นหมดตัวได้ง่ายๆนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เรียกว่าต่อต้องเคยเจอคำว่าขาดทุนมาแล้ว เจ้าเรือนกระดุมพระคือดาวศุกร์ ดาวศุกร์ไปอยู่ที่ปุตตะ ปุตตะแปลว่าง่าย แปลว่าสะดวกสบาย แปลว่าจะสะดวกสบายเมื่อเจ้าชะตามีลูก ก็แปลว่าหลังจากมีลูกแล้วเจ้าชะตาจะรู้สึกว่า ลูกเป็นดาวที่ส่งเสริมดวงทำให้เจ้าชะตาฐานะเงินทองดีขึ้น ถ้าใครมีกระดุมพระไปอยู่ปุตตะ ปุตตะไปอยู่กระดุมพระให้อ่านได้เลยว่ามีโอกาสร่ำรวย เพราะว่ามีบุตรนั่นเอง ถือว่าบุตรส่งเสริมดวงให้มี ฐานะการเงินดีขึ้น ถ้าใครมีดวงแบบนี้ต้องรีบแต่งงานแล้วก็มีลูกนะคะ เจ้าเรือนกระดุมพระในราศีจักรได้ตำแหน่งกลางๆ ส่วนในนวางก็ได้ตำแหน่งกลางๆ ดาวศุกร์เป็นเดช เดชแปลว่าพลังงานอำนาจ ดังนั้นเมื่อไปอยู่ที่ปุตตะต้องอ่านว่าได้เงินมาแบบง่ายๆ แบบสะดวกแบบสบาย เช่นการค้าการขายอย่างนี้เป็นต้น เมื่อเขาได้ตำแหน่งในนวางทั้งในตรียางตำแหน่งเดียวกันศัพท์เทคนิคอ่านว่าบรโคตนวาง ดวงแบบนี้ถ้าเลยวัย สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า ปีไปแล้วถึงจะเรียกว่าร่ำรวยเงินทองนั่นเองนะคะ ส่งผลดีในเรื่องของการเงิน ดาวกระดุมพระคือดาวศุกร์แล้วเขาก็ยังเป็นเจ้าเรือนปัตตานีปัตตานีไปอยู่ที่ปุตตะก็แปลว่าจะได้มีแฟนที่อายุน้อยกว่าหรือเป็นรุ่นเด็กหรือหน้าเด็กนั่นเอง ปัตตานีเมื่อไปอยู่ที่ปุตตะจึงหมายถึงมีโอกาสที่จะโชคดีจะร่ำรวยเพราะว่า ได้ คู่นั่นเองนะคะ เพราะว่าเจ้าเรือนกระดุมพระกับเจ้าเรือนปัตตานีเป็นเจ้าเรือนเดียวกันนะคะ เมื่อมีลูกมีบุตรหลานมีบริวารก็ถือว่าช่วยกันส่งเสริมดวงดูแลลูกเป็นอย่างดีนะคะ เจ้าเรือนปุตตะก็คือดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์เป็นสีเห็นไหมคะ จะไม่ร่ำรวยเพราะลูกได้ไง เมื่อดาวอาทิตย์เป็นสีแล้วเจ้าเรือน ปุตตะก็คือดาวอาทิตย์ ดังนั้นลูกจะส่งเสริมให้ดวงดวงนี้เป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่มีเกียรติยศนะคะ ลูกจะเป็นคนที่ สร้างชื่อเสียงเขาเรียกว่าทำให้คุณพ่อคุณแม่ภูมิอกภูมิใจนะนะคะ เพราะว่าดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งดีก็คือเป็นเกษตรในราศีจักรส่วนในระหว่างได้ตำแหน่งอุด เพราะฉะนั้นดวงลูกก็เลยส่งเสริมดวงคุณพ่อด้วยนั่นเองนะคะ รับรองว่าลูกๆแต่ละคนทำให้คุณพ่อคุณแม่ภูมิอกภูมิใจ เพราะว่าดาวได้ตำแหน่งเกษตรเกษตรแปลว่ามั่นคง ในระหว่างได้ตำแหน่งอุดเราก็เลยยกย่องเลยว่าบุตรบุตรทำให้เจ้าชะตา มีชื่อเสียงที่ดีนั่นเองนะคะทำให้คนเป็นที่รู้จักหรือประกอบอาชีพก็จะทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะคะทำให้คนที่เป็นลูกค้าของเจ้าชะตากลับมาติดต่อกลับมาค้าขายกลับมาซื้อของกับเจ้าชะตาใหม่ เพราะว่าดาวอาทิตย์เมื่อไปอยู่ที่ไหนได้ตำแหน่งดีอย่างนี้นะคะ ก็ให้หมายถึงเป็นคนมียศมีศักดิ์มีเกียรติส่วนตัว เป็นคนที่ไม่ยอมจะ ไปคดโกงใครได้ง่ายๆ ค้าขายด้วยสุจริตใจนั่นเอง ประกอบกับมีดาวพุธดาวแห่งการสื่อสารไปอยู่ที่ปุตตะด้วย ดาวพุธเป็นมนตรี ดังนั้นเจ้าชะตาก็เลยได้รับ การช่วยเหลือจากเหล่าบรรดาพี่น้องเหล่าบรรดาญาติอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ที่จะส่งเสริมทำให้บุตรของเจ้าชะตาได้รับการเรียนการศึกษาเป็นอย่างดีเลยนะคะ ดาวพฤหัสใน ราศีจักรได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขส่วนในนวางได้ตำแหน่งอุดให้หมายถึงเจ้าชะตาก็จะมีบุตรที่มีชื่อเสียงหรือเจ้าชะตาก็จะเป็นคนที่ได้รับการยอมรับนับถือจาก ญาติผู้ใหญ่ จากผู้ใหญ่ในพื้นถิ่นหรือเจ้าชะตาทำตัวเป็นคนที่น่าเคารพนับถือทำให้คนในพื้นถิ่นนั้นให้การยกย่องนับถือเจ้าชะตาเป็นอย่างดี ดาวพฤหัสหมายถึง ผู้ใหญ่หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมายถึงคนที่มีความรู้ดังนั้น หมายถึงสติปัญญาด้วยนะคะ ดังนั้นเมื่อได้ตำแหน่งอุดในนวางจึงทำให้เจ้าชะตาเป็นคนที่มีสติปัญญาถือว่าอยู่ในเกณฑ์สูงเป็นคนที่มีคุณธรรม ดาวพฤหัสทางทักษะเป็นบริวารเมื่อไปอยู่ปุตตะบุตรหลานบริวารของเจ้าชะตาก็เลยประพฤติตนไปอยู่ในระเบียบวินัย ออยู่ใน สิ่งที่เรียกว่ามีคุณธรรมนะคะ ทุกคนตั้งใจเรียนแล้วก็นำชื่อเสียงมาให้คุณพ่อคุณแม่ทุกคนนั่นเองนะคะ ต่อไปไปดูที่สหัชชะ เมื่อดาวเจ้าเรือนคือดาวพุธไปอยู่ที่ปุตตะอย่างนี้ ก็แปลว่ามีโอกาสสูงที่ท่านผู้นี้จะเป็นบุตรคนโตหรือเอ่อมีโอกาสสูงที่บุตร ของ เอ่อ ญาติญาติของท่านนั้นมีสิทธิ์ที่จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า แล้วก็พี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันกับเจ้าชะตานั้น ก็จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีเกียรติยศด้วยเช่นกัน หรือมาส่งเสริมมาช่วยส่งเสียให้ลูกของเจ้าชะตาได้รับการเรียนการศึกษาที่ดี เมื่อมีดาวเสาร์มาอยู่ที่สหัชชะ ดาวเสาร์มาจากคำว่ากัมมะกัมมะแปลว่าอาชีพการงาน ดังนั้นก็หมายถึงเจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะทำงานด้วยความมานะบุกบั่น ดาวเสาร์ไปอยู่ที่เรือนไหนก็จะรู้สึกว่าหนักในเรือนนั้น แต่ดาวเสาร์ในราศีจักรได้ตำแหน่งกลางๆ ส่วนในนวางได้ตำแหน่งเกษตรเกษตรแปลว่าความมั่นคงนะคะ ดังนั้นก็แปลว่าเจ้าชะตาจะมีงานมีการที่มั่นคงแต่ต้องเกิดจากมานะบุกบั่นเขาเรียกว่าเหนื่อยมากนะคะ เหนื่อยสายตัวตัวแทบขาดนั่นเอง เมื่อมีดาวเสาร์ที่เป็นกาลกินีตามทักษะวันเกิดไปอยู่ตรงสหัชชะก็เรียกว่าการติดต่องานของเจ้าชะตานั้น ก็ไม่ค่อยจะราบรื่นเท่าไหร่จะมีอุปสรรคมี เขาเรียกว่ามีกฎระเบียบเยอะนั่นเองนะคะ หรือพี่น้องร่วมบิดามารดาบางคนนะคะ บางคนเพราะว่า เจ้าเรือนก็คือดาวพุธแต่ว่าดาวเสาร์มาอยู่ ดังนั้นก็แปลว่า ญาติพี่น้องบางคนทำให้เจ้าชะตาได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจ หรือมีญาติบางคนที่ทำให้เจ้าชะตาต้องทุกข์ใจอยู่ด้วยนั่นเอง เพราะว่าดาวเสาร์นี่คือคือโทษทุกข์ให้ทายเสา ดังนั้นก็แปลว่าญาติพี่น้องบางส่วนทำให้เจ้าชะตาได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจ ไปดูที่พันธุดาวเจ้าเรือนก็คือดาวจันทร์ ดาวจันทร์เป็นเกษตรอยู่ในเรือนนี้นะคะ แถม มีดาวราหูมาอยู่ร่วมตรงคำว่าพันธุ เมื่อดาวราหูคู่กับดาวจันทร์ถือว่าเป็นดาวคู่สมพลนะคะ ส่วนดีก็คือเกิดความขยันขันแข็งหรือพี่น้อง หรือกว่าจะสร้างฐานะได้นี่ก็ต้องเรียกว่า ต้องออก เสียหยาดเหงื่อแรงงานนั่นเองนะคะ บางตำราอ่านว่าเป็นดาวคู่คู่หนี้คู่สินนะคะ เราไปดู ดาวจันทร์น่ะคือความมีเสน่ห์นะคะ เมื่อไปอยู่พันธุจึงหมายถึงเจ้าชะตาอาจจะได้รับการสนับสนุนจากญาติพี่น้องในเรื่องของ เอ่อเงินลงทุนนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นหนี้สถาบันแต่จะเป็นหนี้ญาติพี่น้องนั่นเองที่นำเงินมาลงทุนหรือได้รับความเมตตาจากญาติผู้ใหญ่ของเจ้าชะตา สังเกตดูนะคะ ดาวพุธเป็นดาวมนตรีเมื่อไปอยู่ที่ปุตตะอย่างเงี้ยแสดงให้เห็นถึงเจ้าชะตาจะมีญาติผู้ใหญ่อุปถัมภ์ประกอบกับดาวพฤหัสก็เป็นเจ้าเรือนสุภะสุภะแปลว่าความสุขความเจริญ แปลว่าญาติผู้ใหญ่ก็สนับสนุนออกทุนให้เจ้าชะตาการค้าการทำการค้าการขายนั่นเอง การค้าการขายของเจ้าชะตาก็ถือว่าเจริญรุ่งเรืองดี เพราะว่ามีดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินไปอยู่แล้วก็ดาวคู่ได้คู่มาสนับสนุนส่งเสริม มีดาวที่ทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่ด้วยกันเนี่ยไม่มีดาวตัวไหนเสียเลยอยู่ตรงคำว่าปุตตะนะคะ ทำการค้าการขายก็เลยทั้งทำด้วยสติปัญญาก็คือเอ่อเป็นคนมีความเฉลียวฉลาดไหวพริบดีประกอบกับประสบการณ์ก็ดี เพราะว่าดาวพุธนี่เอาไว้ดูเรื่องของการสื่อสารและดาวประสบการณ์เจ้าชะตาก็เลยนำความรู้ที่เอ่อความเฉลียวฉลาดบวกกับประสบการณ์ก็เลยถือว่าเจริญรุ่งเรืองดีในเรื่องของการค้านะคะ ทีนี้พอเราไปดูที่เจ้าเรือนมรณะก็คือดาวอังคารเมื่อมรณะไปอยู่อริอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาเรื่องของเลือดลมอยู่บ้างนั่นเองนะคะ หรือเรียกได้ว่าการทำงานของเจ้าชะตาอาจจะมีอุปสรรคในตอนต้นของชีวิตนั่นเองนะคะ ทีนี้ไปดูที่ เจ้าเรือนลาภะก็คือดาวราหูเมื่อไปอยู่ที่ พันธุอย่างเงี้ยลาภะโชคลาภก็คือจะทำให้เจ้าชะตาตั้งเนื้อตั้งตัวได้ดีนะคะ เมื่อดาวราหูไปอยู่ที่ ตำแหน่ง เดิมทั้งในราศีจักรและในนวางจักรถือว่าได้ตำแหน่งโคตมะนวางนะคะ จึงส่งเสริมทำให้เจ้าชะตามีฐานะดีขึ้นหรือเรียกว่าเป็นคนที่ทำอะไรก็มีการค้าเจริญมั่นคงดีนั่นเองดาวราหูเมื่อได้ตำแหน่งดีก็เลยเป็นคนที่ทำการค้า ถือว่าเจริญงอกงามจนสามารถจัดสร้างฐานะให้ขึ้นมาได้ดีนั่นเองนะคะ เพราะว่าพันธุแปลว่าการสร้างฐานะที่มาจากการค้าการขายเกิดจากความเฉลียวฉลาดการที่ดาวราหูมาอยู่ที่พันธุนี่ก็ให้หมายถึงความเฉลียวฉลาดนะคะ เพราะว่าดาวราหูเอาไว้ดูเรื่องของความมีไหวพริบด้วยนะคะ ดังนั้นทำให้เจ้าชะตาเก็บทรัพย์สินเงินทองได้มาเมื่อไหร่ก็เอาไปสะสมเป็นพวกอสังหานั่นเองค่ะ เจ้าเรือนวินาศก็คือดาวพฤหัสเมื่อไปอยู่ที่ปุตตะก็แสดงให้เห็นถึงบุตรของเจ้าชะตาส่วนใหญ่ไปเรียนมักจะได้ไปเรียนที่ไกลๆนั่นเอง อันนี้เอาไว้ดูเรื่องพื้นฐานดวงชะตาของเจ้าชะตา ในเมื่อบุตรของเจ้าชะตาได้สอบถามเข้ามาว่าให้เน้นไปที่เรื่องสุขภาพ ดาวอายุคือดาวราหู เมื่อดาวราหู ได้ตำแหน่งที่ดีทั้งในราศีจักรและในนวางจักรก็ต้องบอกว่าท่านผู้นี้จะต้องมีอายุยืนอย่างแน่นอน โดยตอนนี้ท่านอายุ แปดสิบ ปีแล้วก็เป็นการพิสูจน์นะคะ ว่าถ้าเราดูดาวอายุตามทักษะแล้วถ้าเป็นดาวขนาดใหญ่ แล้วก็ยังได้ตำแหน่งที่ดีทั้งในราศีจักรในนวางจักรเราเชื่อมั่นกันได้เลย ดวงนี้จึงพิสูจน์ในเรื่องของคำว่าอายุยืน แต่เรื่องของคำว่าเลือดลมนะคะ ให้ไปดูที่ดาวอังคาร ดังนั้นก็แปลว่าท่านผู้นี้จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเลือดลม เช่นเบาหวานความดันจะต้องมีอย่างแน่นอนนะคะ พอเรามาดูดาวจรปีนี้ ดาวอายุจรก็คือดาวเสาร์นะคะ จรไปอยู่ที่ลาภะ เมื่อดาวอายุจรไปอยู่ในเรือนที่ดี แปลว่ายังไม่มีปัญหาของสุขภาพเลย ถ้าปีถัดไปเราก็ต้องดูเลยเดือนสิงหาไปนะคะ พอดาวอายุเป็นดาวพฤหัสก็แปลว่าปีหน้ายังสุขภาพดีอยู่นั่นเองนะคะ ปีถัดไปนะคะ ดาวอายุก็คือดาวราหู พอดาวราหูจรมาตอนปีถัดไปเขาอยู่ตรงลาภะก็ถือว่าสุขภาพดีอยู่นั่นเองนะคะค่ะ ทีนี้ ขณะนี้นะคะ ดาวเสาร์ได้โคจรมาเป็นอายุจรไปอยู่ที่ ลาภะ ลาภะก็แปลว่าผลประโยชน์โชคลาภดังนั้นพอท่านไม่ได้ทำธุรกิจอะไรแล้วเมื่อไปเล็งอยู่ที่ปุตตะอย่างเงี้ยก็แปลว่าลูกหลานทำธุรกิจอะไรก็มีผลประโยชน์ผลกำไรนั่นเอง ก็ถือว่าชีวิตของลูกหลานเจริญมั่นคงดีนะคะ ทีนี้พอเราไปดูเรื่องดาวพฤหัสที่จรไปอยู่กระดุมพระอย่างเงี้ยเดิมดาวพฤหัสเคยอยู่ปุตตะ บุตรหลานบริวารก็ในเมื่อท่านไม่ทำงานแล้วเราก็เลยไปอ่านเรื่องที่ว่าบุตรหลานบริวารวารของท่านนั้นจะประสบความสำเร็จเพราะว่าสุภะประสบความสำเร็จในเรื่องของของชื่อเสียงเกียรติยศนั่นเองเมื่อไปอยู่กระดุมพระทุกคนต่างก็สร้างฐานะดีขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้เราไปดูดาวราหูเดิมเคยเป็นดาวอายุตอนนี้จรไปอยู่ที่วินาศนะคะ ก็ให้หมายถึงปีนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของเอ่อบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยนะคะ หรือสุขภาพอาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง เพราะว่าดาวอายุเดิมเอ่อแต่ว่าเราจะไม่อ่านว่าอายุเดิมมาทำให้เอ่อเจ้าชะตาได้มีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะคะ เมื่อเขาจรมาเป็นสีอย่างเงี้ยไปอยู่ที่เรือนวินาศอย่างเงี้ยนะคะ ก็แปลว่าบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยอาจจะต้องจับจ่ายใช้สอยสิ้นเปลืองไปในเรื่องของเอ่อการบำรุงดูแลทนุบำรุงรักษาบ้านเรือนที่เขาเก่าแล้วนั่นเองนะคะ หรือมีเกณฑ์จะได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบูรณะซ่อมแซมบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัย หรือขายรถยนต์คันเก่าออกไปเพื่อซื้อคันใหม่อย่างนี้เป็นต้นนะคะ พอเรามาดูแล้วดาวพฤหัสเป็นดาวที่ดีนะคะ อีกเป็นหลายปีเลยจึง เชื่อได้อย่างสนิทใจอย่างแน่ๆว่าท่านจะมีอายุยืน คือยังไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ จนกว่าจะอีกหลายปีเลยนะคะ ก็ประมาณอีกห้าปีนั่นเองนะคะ ถึงจะมีปัญหาสุขภาพค่ะ สำหรับดวงนี้ป้าเต้ก็ขอดูให้เป็นตัวอย่างเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณลูกชายเจ้าของดวงนะคะ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่กรุณาเข้ามาดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเต้ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ